ขออนุญาตถามนิดนึงค่ะน้ำใจนักกีฬามากค่ะอิงฟ้า ให้กำลังใจคอมเมนต์ครับ
<laughs> ครับผมก็ดีครับผมก็จริงๆแล้วผมก็บอกว่า ของเราอ่ะเมื่อคืนผมก็เปิดโล่งหลายคนก็มานั่งแบบเวลาผมไลฟ์ก็มานั่งแบบเอ้ยเชียร์แอนโทเนียไหมอันนู่นนี่นั่นยังไง เอ็ม ยู ผมบอกว่า คุณรักใครคุณจะเชียร์ใครเชียร์เลย นะฮะแม้กระทั่งในพื้นที่ผมคุณจะพิมพ์เชียร์ผมอนุญาต คนดูผม เจ็ดพัน แปดพัน คุณจะพิมพ์มาแบบทุกๆนาทีเป็นสิบคอมเมนต์ผมไม่ว่า
เปิดใจกว้าง
ผมขออย่างเดียว อย่าเชียร์คนนี้แล้วไปว่าคนนั้นอย่าเชียร์เวทีนี้แล้วไปกันแนะกันแหนเป็นเหน็บแนมเวทีนั้นมันไม่มันไม่ดีขอแค่นี้ เมื่อคืนนี้ก็จะเชียร์ใครก็ เยอะแยะมงมาไหมมงสามผมก็ตอบให้แล้วผมก็คิดว่าผมก็พยายามทำหน้าที่ผมดีที่สุดแล้วผมก็บอกว่า เลิกไป เลิกไปแบบเลิกไปกดดัน แอนโทเนียเถอะ มาถึงนาทีนี้แล้วอ่ะปล่อยให้เขารู้สึกว่า enjoy เป็นตัวของตัวเอง ได้คิดเองได้สบายหูสบายตาด้วยตัวเอง เขาจะได้มีความสุขเมื่อเขามีความสุขแล้วเนี่ย ผมว่าผลลัพธ์มันก็จะดีแล้วผมก็อวยพรให้แล้วเมื่อคืนว่าขอให้ปังเพราะว่า เพราะว่าอย่างน้อยเราดูทรงแล้วอ่ะน้องเขาเป็นคนมีความสามารถถูกไหมฮะเมื่อวานก็อวยพรไปแล้วครับ
ค่ะ
อืม
โอเคค่ะบอส
ขอบคุณนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งกับตำแหน่งที่ได้
กับใคร กับน้องแอน
ใช่ครับกับตำแหน่งที่ได้ผมว่าโอเคแล้วนะฮะเพราะว่าทุกบริบทของทุกเวทีมันก็มี มันก็มีวิธีการของเขาแล้วก็ฝากบอกไปที่แฟนนางงามทุกๆคนที่เชียร์นะครับการประกวดสิ้นสุดลงแล้ว หลายคนถามว่าพอใจมาเทคมาถามผมผมก็ไม่กล้าขึ้นโซเชียลตอนนี้พอใจไหมตำหนิอะไรแบบไม่ครับผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับทุกๆเวที ไม่ว่าคุณจะคิดยังไงก็แล้วแต่ผลการตัดสินออกมาแล้ว มันคือเวทีประกวดนางงามมันไม่ใช่เวทีสภาผู้แทนราษฎรนะครับมันคือสิ่งที่เขากลั่นกรองด้วยระบบ ทุกๆระบบ ทั้งความสวยความงามความคิดเศรษฐกิจสังคมความเหมาะสมในทุกมิติเขาถึงตัดสินออกมาไม่ได้บอกว่าเราไม่ดีพอหรือแบบเราต้องที่หนึ่งหรือใครต้องที่หนึ่งแต่อยากจะบอกว่า วันนี้มันเป็นวันที่ผ่านแล้วแล้วเราก็ต้องยอมรับและพัฒนามันต่อไปนะจะทำให้การดูนางงามมีความสุขมากกว่าครับ
พี่ณวัฒน์รู้สึกไงว่าน้องเขาสู้ได้เต็มที่จนมาได้รองอันดับหนึ่ง
โอ้ยผมก็บอกเลยนะมันมัน มันก็ดีดีมากแล้วอะ เออแต่ทุกคนอยากให้ชนะถูกไหม
น้องก็ทำเต็มที่แล้ว
ทุกคนอยากให้ชนะไม่มีใครไม่อยากให้ชนะ คือถ้าคนไทยชนะมันก็เป็นสัญลักษณ์ที่โคตรดี
อ่าอ่า
สำหรับความรู้สึก
อ่า
แต่มาถึงตรงนี้เราจะบอกว่า คนที่ชนะควรจะแพ้ผมผมก็ผมก็ว่าเราก็เราก็อย่าไปแบบ อย่าไปทำอย่างนั้นเลยมันจบไปแล้วอะ
อ่า
กลายเป็นว่าเดี๋ยวสิ่งที่เรามีอยู่อะมันจะกลายเป็นแบบเอ
มาบูลลี่กันเองมา
อ เออมันจะกลายเป็นเหมือนกับเราจบไม่ลงอะไรเงี้ยก็อยากให้น้องๆ เข้าใจบริบทนิดนึงแบบแต่ผมว่าตัวผู้ประกวด เขาคงเข้าใจแล้วล่ะ เพราะเขาอยู่กับมันใช่ไหมฮะแล้วก็ทุกคนคง ทรงเข้าใจบริบทและเข้าใจผลลัพธ์แล้วก็ยอมรับในผลลัพธ์แต่ว่าคนที่ยังไม่ยอมรับคือคนที่อาจจะอยู่ไกลแล้วก็ยังใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งเพราะฉะนั้นทุกคนต้อง ต้องแบบดีคลายก็คือหมายถึงว่าค่อยๆเข้าใจและ step ถอยลงมาด้วยความสุภาพ
เออ
และโอกาสหน้าเราจะได้สิ่งที่ดีขึ้นนะฮะดีกว่าให้ใครมาจำเราว่า เราเป็นคนแบบไหน
เออ
เราจะทำให้เรารู้สึกว่ามัน มันไม่ปลอดภัยถ้าเราจะถ้าเราจะอยู่กับพวกคุณอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอันนี้ต้องระมัดระวัง
มันทำ
character ของกองเชียร์ครับ
มันทำให้ปีหน้าธุรกิจนางงามแบบธุรกิจแบบว่าคึกคักกว่าเดิมแบบว่า
ผมว่าไม่ต้องรอปีหน้าหรอกครับมันก็ลากกันมาตั้งแต่กี่ปีแล้วครับมันหยุดที่ไหนแล้วฮะมันก็ไปเรื่อย
ฮึกเหิม ปีนี้เลย อ่าอ่า พี่ณวัฒน์มองว่ามันจะโตขึ้นไปมากกว่านี้ไหมครับเพราะว่าเราก็ทำติดเพดานไปแล้ว
ๆก็ก็ แต่ถามว่าถามว่าเฉพาะนางงามล้วนๆเนี่ยมันไม่โตครับมันต้องหามิติอื่นเข้ามาสอดแทรกนางงามทุกเวทีไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่รวมถึงแกรนด์ ถ้าผมไม่มีอีเวนต์ถ้าผมไม่พยายามทำทุกอย่างให้มันนอกกรอบและมีมิติมันก็แค่ปีละครั้งสองครั้งมันก็ไม่สามารถจะอยู่ยั้งคงกระพันได้เพราะว่าองค์กรมันต้องมีทุกอย่างในทุกๆเดือนนะครับก็ถือว่าเป็นปีหนึ่งที่เราก็จะสนุกกับมันมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะฮะเราก็ต้องพัฒนาสิ่งที่ผมได้จากการดูสิ่งที่ผมได้ก็คือผมจะต้องพัฒนาตัวเองยังไง
อืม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 
อันนี้คือเรื่องจริง
อืมอืม
นะผมจะถ้าผมจะประชุมกับทีมผมจะบอกว่าเราต้องพัฒนาอะไร เราจะต้องหาเจ้าภาพแบบไหน เราจะต้องปรับปรุงอะไร เราไม่ได้ดูเพราะว่าเราดูเพราะเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นแล้วเราจะต้องไม่เราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องทำอะไรมากขึ้น
อืม
เราเรารู้ว่าเราเล่นกีฬาประเภทนี้ถนัดกีฬาประเภทนี้เรายังเล่นไม่เก่งเราต้องไปฝึกเพิ่มครับ